วันนี้ทำอะไรดีนะ มาดูกันดีกว่า ไอ้ยับโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
Wow.
はい、すいません。はい。あ、申し訳ありません。はい、大丈夫です。おいしい。วันนี้ทำออมเล็ตยู เลย ขอช้อนหน่อยครับ อันนี้ส้ม ที่ตีไก่อะ พายเรือหรือไง ทำไมกัน
Wow.
おいしい。そうめんที่แท้จริงผมจะทำให้ดูอ๋อ โอ้ย ยากยากยาก
Wow.
ผมเจ็บมาเยอะ กระบอก เดี๋ยวก่อนสิ รอไม่ได้เหรอ ไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยผมทีไม่ไหวแล้ว เอาไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย ชีวิตเรามาได้แค่นี้เหรอ นี่แน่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  กระจก พัง ฮ่าฮ่าฮ่า มีอีกไหม วันนี้ก็วันหนึ่ง เอาอย่างนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะ โอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไม ทำอะไรดี จงสลัด ไม่ใช่ โออิชิ วันนี้ทำป๊อปคอร์นช็อกโกแลตชีสเลย ผมหิว ไม่อิ่ม ไม่พอทำอะไรต่อนะนึกออกแล้ว อุ้ย ฮ่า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 ชอบ สนุกไหมทำไมไม่พูด ว้าว ฮ่าฮ่ากินไหมอ่ะ ทำไมไม่จริง มันจะลืมอะไร โออิชิ